อันคลิปที่สอง เข้าพรรษา คำว่าพรรษาหรือวสาแปลว่าฝน ตามธรรมเนียมของ ชาวพุทธ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในเทศกาลเข้าพรรษาท่านจะ ทำอะไรขึ้นเป็นกรณีพิเศษ ตามที่กล่าวแล้วในคลิปที่ผ่านมาว่า ในฤดูฝน ประชาชนทำไร่ทำนาทำการเกษตร ไม่สะดวกไม่ได้พักไม่ได้อยู่บ้าน ติดภาระการประกอบอาชีพ พระสงฆ์ ก็หยุด หยุดการเดินทาง แต่เร่งการเดินธรรม จึงมีคำหนึ่งเกิดขึ้น คือ อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา หยุดพักไม่ใช่พักผ่อนนอน แต่เป็นการหยุดพักการเดินทางแน่นอนละ ฝนตกไม่ว่าจะเป็นเป็นสมัยพุทธกาลหรือปัจจุบันกาล อาจจะเดินทางไม่สะดวกดีนัก แต่ที่ปรารภว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ไม่ได้เกรงกลัวความลำบาก เหนื่อยยาก ไม่ได้เกรงกลัวฝนกลัวแดด พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะเดินไปเผยแผ่ธรรม เป็นการถวายอกทำงานถวายใจทำงานด้วยใจทำงานด้วยอุดมธรรม ฉะนั้นความลำบาก จึง ให้น้ำหนักน้อย แต่ประชากรกลุ่มเป้าหมายเป็นสำคัญ เอาขยับมาเรื่อง หยุดพักแล้วหยุดพักการเดิน แต่เร่ง การเดินธรรม เดินธรรมหมายความว่าในแง่ของศีล คือข้อวัดปฏิบัติ ข้อวัด เป็นวินัยของพระเณรของสงฆ์ จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เคร่งครัดในศีล สำรวมในปาติโมกข์ ไม่เพียงแค่ศีลแต่ต้องให้ยิ่งกว่าศีล คำว่าอธิศีลก็คือยิ่งกว่าศีล มากกว่าศีล อย่างไม่ฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์สมมติว่าไม่ฆ่า ยิ่งกว่าไม่ฆ่าก็คือต้องรักด้วย ไม่เพียงแต่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์เพราะเกรงจะผิดศีล แต่ต้อง ไม่ฆ่าสัตว์เพราะ ไม่คิดจะฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์เพราะมีความรักความเมตตาในสัตว์ ต้องยิ่งกว่า การที่ ไม่ฆ่าเพราะเกรงจะผิด ยังเป็นธรรมดานะ ถามว่าศีลก็ต้องการแค่นั้นไหมใช่ แต่อธิศีลต้องยิ่งกว่าศีล ไม่เพียงแต่ไม่ฆ่า แต่ต้องไม่คิดจะฆ่า ไม่คิดจะฆ่าแล้วยังมีความรักความเมตตาต่อสรรพชีวิต ไม่คิด จะขโมย ไม่ขโมยเพราะเกรงจะผิดอทินนาทาน แต่อธิศีลจะต้องไม่ขโมยเพราะไม่คิดจะขโมย ไม่ขโมยเพราะเห็น เห็นใจอกเขาอกเรา ทรัพย์สมบัติสิ่งของกว่าจะได้มาต้องใช้ความเพียรพยายามตั้งอกตั้งใจเหนื่อยยากลำบากกว่าจะได้มา เห็นใจเจ้าของทรัพย์ มีความรักความเมตตามีความหวังดีกับเจ้าของทรัพย์ ไม่อยากจะเบียดเบียน ชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่น มีความรัก นอกจากนั้นยังต้องประกอบสัมมาอาชีพด้วย ตัวเองก็ต้องขยันทำมาหากินไม่ใช่คอยที่จะไปคิดไปคดไปโกงไปทุจริตไปลักไปขโมยไปปล้นไปจี้ นี่คือยิ่งกว่าศีล ไม่เพียงไม่ขโมย ไม่ลัก ไม่ฉ้อโกงไม่ทุจริตเพราะเกรงจะผิดศีล ผิดกฎหมาย แต่ต้อง มีคุณธรรม เห็นอกเห็นใจ อกเขาอกเราทรัพย์สมบัติของเขาเขาก็รักเขาก็หวง ทรัพย์สมบัติของเราเราก็รักเราก็หวง นี่คือ สิ่งที่ยิ่งกว่าศีลเรียกว่าอธิศีล ยิ่งกว่ามากกว่าเหนือกว่า ดีกว่าสำคัญกว่า คือต้อง เป็นศีลทางใจสำรวมระวัง ไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นในจิต เพราะอกุศล คือโลภะนั่นน่ะ เกิดขึ้นในจิตใจ ใจจึงไปคิดทุจริตไปคิดโลภไปคิดอยากได้ของเขา ไปคิด ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเขา ยิ่งกว่าศีลก็คือ รักษาจิตใจ ให้จิตใจมีคุณธรรม นอกจาก ศีลข้อนี้ก็ข้ออื่นๆก็ลักษณะคล้ายกัน ไม่เพียงไม่โกหกเพราะเกรงจะ ผิดศีลแต่ไม่โกหกเพราะเป็นคนยึดมั่นในสัจจะ ยึดมั่นในความจริง ไม่ นอกใจภรรยาเพราะเกรงใจภรรยาหรือสามีจะโกรธจะเสียใจ หรือเกรงจะผิดศีล ผิดศีลข้อกาเม แต่ไม่ นอกใจคู่ครอง ไม่นอกใจสามีภรรยาเพราะ รักเพราะให้เกียรติเพราะเคารพกัน เพราะมีความซื่อสัตย์ต่อกันทั้งต่อหน้าลับหลัง นี่ก็เป็นระดับอธิศีล ที่ สัมผัสได้ง่ายๆเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ ก็อยากจะให้ พี่น้องชาวพุทธ ได้ตระหนัก ถึงความดีงาม ทำความดีงามให้ยิ่งขึ้น ยิ่งกว่าเวลาปกติที่เราปฏิบัติ ถ้าใครก็ตามถ้าไม่ได้ใส่ใจชีวิต ไม่ได้ตระหนักถึงศีลถึงธรรมถึงความดีงามความถูกต้อง ผ่านมาตลอด เราก็อาศัยเงื่อนไขทางพันประเพณีเข้าพรรษานี่แหละ แม้จะสามเดือน ก็ยังดีกว่าไม่ ห่วงใยไม่ตระหนักถึงความดีงาม ถ้าใครปล่อยปละละเลยชีวิตมาตลอดสิบสองเดือน มาใช้สามเดือนนี้ สามเดือนเข้าพรรษานี่มาดูแลตัวเอง มาจัดการกับชีวิตตัวเอง มาลดมาเลิกสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม แต่ถ้าใครเคยทำดีมาอยู่แล้วรักษาศีล เจริญจิตภาวนาให้การให้ทานอยู่ตลอด เราก็มาเพิ่มขึ้น เพิ่มความดีงามขึ้น เพิ่มข้อวัดปฏิบัติเพิ่มขึ้นเรียกว่าเป็นอธิศีล ทานก็ทำทานบริจาคทานมากขึ้นตั้งอกตั้งใจมากขึ้น มีเจตนาก่อนให้ทานขณะทานหลังทานเรียกว่าทั้งบุพพเจตนามุญจนะเจตนาอปราประเจตนา ให้เกิดความพร้อมเกิดความสมบูรณ์ นั่นว่ายิ่งกว่าปกติ เป็นอธิทานอธิจิตอธิฐานอธิศีล ก็ เป็นความดีงามเป็นความก้าวหน้ามากขึ้นขออนุโมทนา